กลับมาอีกครั้งกับความยิ่งใหญ่ของศิลปวัฒนธรรมไทย ลิเกครุศาสตร์ ประกาศความเป็นไทยอีกครั้งในท้องเรื่อง แรงรักราตรี
ลิเกครุศาสตร์ปีที่สี่ เรื่องแรงรักราตรี จัดขึ้นสองรอบ รอบแรก สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ รอบที่สอง สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ลานหน้าหอวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ติดต่อสอบถามได้ที่คณะครุศาสตร์ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง อย่าลืมงานนี้ชมฟรีนะจ๊ะ